สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิวก็จะมารีวิวของที่ดิวไปซื้อ เอ้ยไม่ใช่ ของที่ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะของทั้งหมด อันนี้คือซื้อมาให้น้องคนเล็ก พ่อซื้อมาสไปเดอร์แมนด้วยสไปเดอร์แมนนี่หาซื้อที่แถวตลาดนี้ก็ได้นะ ไปถึงญี่ปุ่นเลย คือมีหลายอย่างเลยแหละ เดี๋ยวเราจะมารีวิวของ คันที่หนึ่งก่อนนะคะ คันที่หนึ่งนี่จะเป็นคันใหญ่สุดนะคะ ก็จะเป็นคันนี้ค่ะ เปิดข้างหลังได้ด้วย แล้วก็ อันนี้นะคะคือประตูพังไปแล้ว ไปดูคันที่สองกันเลยค่ะ คันที่สองจะเป็นรถตู้นะคะ รถตู้เปิดได้ฝั่งเดียวเหมือนแบบว่า อย่างนี้นะคะ เปิดได้แค่ฝั่งเดียวนะคะ แล้วก็ ข้างหลังก็เปิดได้นะคะ แต่เดี๋ยวก่อนเปิดไม่ออก นี่ไง นี่นะคะ เปิดได้แล้ว คันที่สามนะคะ คันที่สามจะเหมือนคันแรกค่ะ นี่นะคะ อันนี้ เปิดประตูได้ด้วย นี่นะคะ คันที่สี่ค่ะ นี่นะคะจะเป็นคันสีฟ้าๆเขียวๆนะคะ อันนี้เปิด ได้ แค่ประตูนะคะ ข้างหลังเปิดไม่ได้ อันนี้นะคะ เป็นรถคันที่ห้าค่ะ อันนี้เปิดอะไรไม่ได้เลยดู สวยค่ะหน้าสวย แล้วก็ คันที่สี่ค่ะ เอ้ย คันที่ห้า คันที่หกนะคะ นี่ค่ะสไปเดอร์แมน